กัน3คนนะครับรางวัลละ 3,000 บาท3รางวัลนะครับเอาพี่น้องครับไปฟ้าเอ็มลอยมาแล้วเดินตรงไปที่บูธกิจกรรมได้เลยนะครับทุกระบบพร้อมแล้วที่จะมอบความสุขให้พี่น้องแฟนๆครับมีมาปูสาปูเสือรอชมผลงานการแสดงแต่หัวคำพระคุณของพี่น้องแฟนๆค่ำคืนนี้หมอลำใจเกินร้อยทุกชีวิตจะจดจำไม่มีวันลืมขอบคุณพี่ๆเจ้าหน้าที่ตำรวจผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ครับรักษาความสงบรักษาความปลอดภัยภายในงานคำคณะครูอาจารย์ที่ให้ความเมตตากับหมอลำใจเกินร้อยครับคณะผู้จัดได้สร้างเป็นสถานลานเพลินนะครับมอบความสุขกับพี่น้องเมื่อนี้บ่ให้พี่น้องเฮาเมื่อจะคนอยู่นำกันจนสอด ให้การแสดงหมอลำ อีสานตับด่านเท่านั้น จากบ้านเลขที่111บ้านโนนแสดงตำบลขามลีน้อยพระเอกบอยศิริชัยภายใต้การสนับสนุนโดยบริษัทเฮเวลี่ดีไลท์จำกัดสื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์และการตลาดทุกประเภทหอมน้ำผึ้ง10 บาทบอสแคร์ผลิตภัณฑ์เพื่อคนรักสุขภาพของเส้นผมให้บอสแคร์ดูแลคุณผู้ให้การสนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการบัดนี้นำพาวัฒนธรรมหมอลำร่วมสมัยหมอลำใจเกินร้อยได้ณโอกาสนี้ เชิญครับ
ก้าวสู่ปีที่ 8 หมอลำใจเกินร้อย ร่วมสร้างสรรค์ สืบสาน อนุรักษ์วัฒนธรรมการแสดงหมอลำ ที่เป็นความภาคภูมิใจของชาวอีสาน และกว่า 8 ปีที่ก้าวผ่านอุปสรรค จนทำให้หมอลำใจเกินร้อย ได้เรียนรู้และพัฒนาผลงานการแสดงให้ดียิ่งขึ้นไป ขอบคุณความเชื่อมั่น ความศรัทธาที่แฟนมอบให้ ขอบคุณพลัง หมอลำใจเกินร้อยได้ดีเสมอมา ทีมงานหมอลำใจเกินร้อย ขอให้คำมั่นสัญญา สร้างวัฒนธรรมการแสดงหมอลำสืบไป 8 ปีแห่งความสุข ม่วนกันให้สุด และหยุดที่ใจเกินร้อย Ladies and gentlemen เกินร้อยโชว์
อะระหังพุทโธ โพธิชโย เสยยคุโน โพธิสัตโต มหาลาโภ ปิยังมะมะ ภวันตุโนโหตุสัพพทา สาธุน้อมจอมธรรมพุทธบาท รัตนังเลิศล้ำคุณแก้วหน่วยสาม สาธุเด้อพ่อพระสุขผู้เลิศล้ำ พ่อพระเสริมผู้น้อมวอนพระใสให้หลิงหลำ หมอลำใจเกินร้อยขอพรเจ้า ให้เบิ่งแยงแน่เด้อ